ตอนนี้นะคะมาอยู่ที่ร้านของ CHERRYBOOM ค่ะต้องบอกเลยนะว่าร้านนี้คือป้ายลั่นมากๆเลยนะคะป้ายตั้งแต่เมื่อวานพศสี่สิบใช่ไหมคุณพี่คะอยู่นานแล้วอยู่นานแล้วไซส์เล็กนะคะตั้งแต่ ยี่สิบหกถึงสามสิบสอง น้องจะอยู่หมวดนี้นะคะน้องอยู่หมวดนี้เผื่อผู้ชายอยากจะใจดีซื้อให้ใส่นะน้องอยู่หมวดนี้นะคะ ยี่สิบหกถึงสามสิบสอง นะส่วนไซส์ใหญ่นะคะก็จะอยู่ตั้งแต่ สามสิบหกจนถึง สี่สิบสี่ ค่ะและต้องบอกเลยนะจ๊ะว่าตอนนี้นะใครที่ตัวใหญ่เนี่ยไม่ต้องตกใจไปเพราะคนไทยทั้งประเทศนะคะเขาก็เริ่มใส่ไซส์นี้กันแล้วเพราะอาหารอร่อยอ่ะเนาะแล้วดูดิปกติเราจะเห็นว่ากางเกงยีนไซส์ใหญ่อ่ะมันแบบดูแก่ มากนะแต่ว่าอันนี้อ่ะคือน่ารักคือเราบอกว่าดูสิมีดอกอะไรเก๊กฮวยเหรอไม่ใช่นะนี่เรียกดอกทานตะวันหรือเปล่าหรือดอกเดซี่นะ
ดอกเดซี่
ดอกเดซี่โอ้
ดอกเดซี่
เรียกดอกเก๊กฮวยเดี๋ยวเจ้าของร้านนะคะเขาเอาเชอรี่หลังแหวนเลยนะนี่เห็นไหมคะว่ามันจะแบบเป็นลายที่แบบดูดีนะนี่นี่นี่อันนี้ปีหนูนะคะตอนนี้ตอนนี้ต้องเปลี่ยนเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนเป็นปีวัวนะคะนี่ก็คือแบบดูน่ารักมากๆเลยแล้วถ้าเกิดว่าคุณอยากจะมาซื้อนะคะสินค้าที่นี่เนี่ยราคาดีเวอร์เลยอะเพราะว่าเริ่มต้นเพียงแค่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทคือจะไปหากางเกงแบบนี้ผ้าแบบนี้นะคะต่างประเทศนะต้องไปสนเจิ้นแล้วนะคะเนี่ยจะได้ราคานี้นะคะไม่ต้องไปนะคะอยู่อยู่ที่นี่แหละนะคะซิตี้นะคะร้านของ
มี detail detail
CHERRYBOOM นะคะก็จะสามารถซื้อกางเกงสวยๆได้ อย่างนี้มันเอวประมาณเท่าไหร่คะอันนี้
ประมาณสามสิบสี่
สามสิบสี่ค่ะสามสิบสี่ พอดีกับนมเลยอ่ะเฮ้ยพอดีกับนมเราเลยนมเราสามสิบสี่นะคะนี่ค่ะสวยไหมคะน่ารักมากๆเลยนะแล้วก็เขาจะมีแบบว่าหลายแบบมากๆเลยผ้าเนี่ยเนื้อดีทุกตัวนะคะผ้าเนี่ยเนื้อดีมากๆเลยแล้วด้านหลังก็จะมีลายเชอรี่นะคะเป็นชื่อร้านนี่อันนี้สีเขียวน่ารักอ่ะสีเขียวแบบนี้ สีเขียวแบบนี้ใส่แล้วจะแบบดูดีนะคะดูเป็นแบบว่าอะไรที่แบบว่า นะแล้วนอกจากนี้นะนี่นี่นี่ถ้าเกิดว่าใครที่สนใจซื้อนะคะสามารถมาได้เลยแล้วก็รับตัวแทนจำหน่ายด้วยติดต่อได้ทุกวันขายแม่งทุกวันทั้งคืนนะตีหนึ่งตีสองก็โทรไปได้เลยนะคะรับสายตลอด
ร้านนี้หาง่าย
ร้านหาง่ายเพราะว่าเดินเข้ามาทางเข้าเนี่ยคือเจอก่อนเลยเพราะอะไรรู้ป่ะเจ๊สู้ค่าที่บอกเลยร้านนี้เจ๊สู้ค่าที่นิติฟังอยู่นะคะรู้ไว้นะคะว่ารายได้ส่วนหนึ่งเนี่ยมาจากร้าน CHERRYBOOM นะกับค่าเช่าที่ที่ตึกซิตี้นะคะโอเคนะ
ห้องหนึ่งศูนย์สองห้า
ห้องอะไรนะคะ
ห้องหนึ่งศูนย์สองห้าค่ะ
หนึ่งศูนย์สองห้าอยู่ตรงนั้นนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะมากเลยค่ะตอนนี้ทั้งไทยทั้งจีนนะช่วยเจ๊อยู่นะคะทั้งพระพุทธรูปทั้งไข่ทั้งรอห้านะคะทั้งหลวงปู่ทวดนะคะโอ้โหมาเยอะขนาดนี้นะคะ
มาช่วยกันหมดชวนช่วย
มาแล้วค่ะรวมพลังกันนะคะก็อย่างที่บอกนะจ๊ะว่าร้านนี้นะคะ CHERRYBOOM นะคะหนึ่งศูนย์สองห้าเดินมาเจอกันได้เลยสำหรับสาวอีไซ
ขอบคุณค่ะหน้ามา